ปล่อยแถวแก้ไขปัญหาต่างชาติละเมิดกฎหมายไทย ผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยว ผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยว 2 พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองแม่ฮ่องสอน และตำรวจสภ.ปาย ปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยในห้วงเทศกาลลอยกระทง ที่อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เน้นแก้ไขปัญหาต่างชาติที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมและละเมิดกฎหมายไทย เมื่อเวลา 18:30 น.ของวันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 พลตำรวจตรีโอฬาร เอี่ยมประภาส ผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยว 2 พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตม.จังหวัดแม่ฮ่องสอน เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปาย เจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยว ร่วมกันปล่อยแถวบนถนนคนเดินอำเภอปาย เพื่อตรวจสอบติดตามสถานการณ์การดำเนินการในการแก้ไขปัญหากลุ่มคนต่างชาติที่มีพฤติการอาจส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวอำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลที่มีประเด็นปัญหาพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในพื้นที่ เช่นการส่งเสียงดัง การรบกวนผู้อื่น และการละเมิดกฎหมาย การปล่อยแถวดังกล่าวเพื่อให้ความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนมากที่พากันเดินทางเข้าไปท่องเที่ยวในอำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยเฉพาะช่วงเทศกาลลอยกระทง ซึ่งมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติพากันเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งในปีที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เป็นชาวอิสราเอลที่ก่อความวุ่นวายและทำผิดกฎหมายของไทย ซึ่งทางตำรวจท่องเที่ยวได้มีการใช้มาตรการเด็ดขาดด้วยการขึ้นบัญชีแบล็คลิสต์และผลักดันออกนอกประเทศทันที News24 สถานีประชาชน ทศพล บุญยพัฒน์ ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน